หากคุณพร้อมไปดูกันนะครับไปดูกัน ให้กำลังใจแอดมินด้วยครับอย่าลืมกดไลค์มาเข้ามานะฮะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะเรา stream สดกันทุกวันตอน 2 ทุ่มนะครับปรับเวลาแล้วนะใครที่ไม่รู้นะครับต้องแจ้งกันก่อนนะครับ stream สดทุกวันนะฮะตอน 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็มารับชมได้เลยนะครับ
Player defeated.
มาครับ สีเขียวนะฮะคุณฮาร์เปอร์นะครับเป็นฝรั่งเศสนะฮะลงมาตรงกลางฮะคุณทอมแอนเจอรี่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คุณทอมแอนเจอรี่นะฮะ คุณทอมแอนเจอรี่ตื่นครับตื่นแล้วครับโอเคครับเป็นอเมริกาครับลงมาด้านล่างฮะคุณโรเล็กซ์ครับสีชมพูครับเป็นคิวบาครับฝั่งขวาครับพี่ขุนนะฮะเดอะเวิลด์สีน้ำเงินครับเป็นเยอรมนีครับ ตรงกลางสีเหลืองนะฮะคุณฟาดิไซนะครับเป็นคิวบาและด้านบนสุดครับคุณสไปเดอร์เอ็กซ์สีแดงเป็น yuri ครับมาครับ แล้วทำไมวิ่งมาแค่ครึ่งเดียวครับเนี่ยทำไมไม่ไปต่อครับ เนี่ยครับ หมาพี่ขุนแกดักรออยู่ฮะ ใครมานี่แกงับคอแน่ครับเอกชัยศรีวิชัยหมากัดกันเลยทีเดียว ด้านบนว่ายังไงฮะยิงกันโป๊ะปะโป๊ะปะแล้วครับ แล้วเนี่ยครับรู้ครับว่าเขาจะมาครับดักเล่นเป็นหนังอินเดียอีกแล้วเนี่ยครับมีล็อกหลบซ้ายขวาล็อกหลบล็อกหลบ <coughs> ขออภัยครับเนี่ยครับพี่ขุนครับโอ้ control หมายดีจริงครับแล้วน่าจะร่วงครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับแล้วสีเหลืองมาช้าครับน่าจะร่วงเช่นกันครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ โอ้แต่เห็นฐานคุณโรเล็กซ์ไปนะครับแต่ด้านนี้ยังไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับต้องรอพี่เบิ้มมาพี่เบิ้มก็ร่วงครับโอ้ฮาร์เปอร์ทำได้ดีครับชุดนี้ครับ เดี๋ยวดูนะฮะ แมตช์ถัดไปอาจจะให้ 3-3 ซึ่งแมตช์หนึ่งนะฮะคุณนารุโตะคุณเดเลียสไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ก็เตรียมตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวให้น้องฮาร์เปอร์แกอยู่ก่อนนะฮะ น้องฮาร์เปอร์คุณโรเล็กซ์คุณพี่ขุนเดอะเวิลด์นะครับอยู่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอสลับผู้เล่นท่านอื่นเข้ามานะฮะถ้าคุณโตโน่ว่างก็เตรียมตัวนะฮะคุณตู่นะครับ ถ้าว่างก็เตรียมตัวนะไม่รู้คุณตู่แกมาหรือยังนะฮะทักทายด้วยนะฮะคุณจะจ่ายอย่างเงี้ยนะครับถ้าว่างก็เตรียมตัวนะครับรอบนี้มีให้เล่นนะฮะ เกมถัดไปครับ พี่บอลจะเล่นด้วยก็ได้นะครับรอบนี้นะครับ เตรียมตัวนะฮะ แจ้งมาทางแชทสักนิดหนึ่งก็ได้ครับแล้วมาแล้วครับดูครับ มาแล้วครับ สีม่วงฮะคุณทอมแอนเจอรี่ครับยังไงเข้าบ้านหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พี่ขุนบอกไม่ให้ พี่ขุนมาช่วยนะครับโอ้คุณฟันนี่ไซนี่แทบจะลำบากไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับ เนี่ยครับดู พี่ขุนแกมีม้าเร็วอยู่ครับ2คันนะอุ้ยด้านบนครับ อุ้ยฮาร์เปอร์ทำไงเนี่ย ฮาร์เปอร์ว่าไงคุณสไปเดอร์เอ็กจะทันหรือเปล่าคุณสไปเดอร์เอ็กว่าไงครับโอ้ยนี่แพ้โดนมือวางเพลิงพระนครเผานะครับเนี่ยครับดูครับ แพ้ไฟเผาโดยตรงอยู่แล้วครับ แล้วนี่ครับดู step นี้ครับพี่ขุนทำให้ดูครับเดี๋ยวมีฐานเก็บแร่ขึ้นข้างบนแน่นอนครับ โอ้สีแดงนี่ผมว่าต้องตั้งรับให้แน่นนะฮะ ทีมฝั่งขวานี่ถ้าเจาะด้านบนไม่ได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าข้างล่างนี่แข็งสุดๆครับแล้วชนหน้ากันเลยครับทั้ง พี่ขุนกับทางคุณโรเล็กซ์นะครับแล้วพี่ขุนแกมาแค่2คันด้วยครับดูครับโอ้มันมาแสบครับเนี่ยครับบุก2ทางครับ โอ้แล้วรถถังไปทางนี้ปุ๊บแกกลับครับ เนี่ยครับ พอรถถังมาทางนี้เดี๋ยวแกเข้านั่นนะครับดูครับ อุ้ยแล้วคุณโรเล็กแกเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นแหละครับดูครับอุ้ยไม่ทันครับไม่ทันครับ ดูครับโอ้โห ประมาณนี้โดนยิงไม่สนได้บ้านแล้วกลับ ดูทำ เดี๋ยวสีเหลืองทำไมไม่เอาให้หมดครับทำไมไม่เอาให้หมดครับ เอาสิครับอีกนิดเดียวเอาสิครับอีกนิดเดียวได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ แบบนี้ไม่ดีครับตีงูไม่ตีให้ตายครับ แบบนี้ฐานะทางการเงินคุณโรเล็กยังคงมีอยู่ครับแล้วเดี๋ยวดูครับสักพักไลโน่คงมาครับ โอ้แล้วเนี่ยครับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็น ไม่ได้ ไปตั้งรับเนื่องจากว่าเอา รถมาบุกตรงนี้ครับเนี่ยครับมียึดบางอย่างไปครับตรงนี้ครับ ด้านบนว่ายังไงครับเนี่ยครับ ไลโน่พยายามจะวิ่งมาบุกครับไลโน่พยายามจะวิ่งมาบุกแต่ไม่น่าจะทันครับเนี่ยครับดูพยายามยิงรถแรกตรงกลางได้ไงต่อ Rocketeer ครับมาเลยครับเนี่ยครับพี่ขุนเห็นทันครับ โอ้รถแกนี่สารพัดประโยชน์นะฮะ Rocketeer มาเอาคนออกครับ พอ Rocketeer ไม่อยู่นี่เอาคนเข้าครับแล้วเป็นม้าเร็วฮะ ดูครับ สั่งแมงมุมขึ้นไปจะเคลียร์สีเขียวข้างบนฮะน้องแฮปเปอร์โดนแมงมุมเข้าไปแล้วหนึ่งดอก เรียบร้อยแบบนี้ น่าจะไม่ไหวครับนั่นแหละครับ โดนอีกสักหนึ่งดอกเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้เสียหายครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มีคนบอกว่าแมงมุมไม่มีประโยชน์นะฮะมีไปโหวตกันด้วยนะครับแมงมุมมีประโยชน์ไหมคุณคิดว่านะครับมีนะครับ นี่สำคัญด้วยครับถ้าเล่นเป็นนี่ยังดุเลยครับ แล้วมาแล้วครับพี่ขุนครับ โอ้นี่แกไปเดือดมาจากไหนครับเนี่ย จากเมื่อวานนี้แกไปโดนคุณจ้าจ๋าป่วนมานะ ดูครับรอบนี้ครับ Engineer 2ตัวครับ เนี่ยครับวิ่งฝ่าออกมาเฉยครับยังไงต่อโอ้ยเขาขายครับโอ้เร็วครับ ใช้ได้ครับเกินคุ้มครับตรงนี้ โอ้ยเนี่ยครับตีงูไม่ตีให้ตาย ตีงูไม่ตีให้ตายยังไงต่อเหยียบหมดแล้วตรงกลางว่าไงยกก่อนหรือเปล่ายกก่อน ยกก่อนเดี๋ยวพี่ขุนจะช่วยไหมอุ้ยบ้านครับพี่บ้านพี่มาแล้วครับแหกไหม เอาไม่เอาไม่เอาเห็นเยอะถอยก่อนดีกว่ายิงรถแรกดีกว่าได้เปรียบยิงรถแรกดีกว่าได้เปรียบแหกหรือเปล่าไม่แหกหมดแล้วแล้วฝั่งซ้ายสะกดจิตด้วย ได้ yuri มาช่วย ได้ yuri มาช่วยครับสะกดจิตแล้วไปเลยครับ Car for Cash เรียบร้อยครับ เปลี่ยนรถให้เป็นเงินนะครับ ใครที่เพิ่งเล่น yuri ไม่รู้ว่านี่ไว้ทำอะไรนะฮะ Car for Cash ครับผมเปลี่ยนรถให้เป็นเงินครับ แล้วฝั่งซ้ายนี่ต้องบอกว่า เงินนี่เริ่มร่อยหรอนะฮะ แร่มันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ บอก ต้องมีการยึดด้านบนตรงนี้ครับ แต่ฝั่งขวานี่กองกำลังนี่ full option มากๆครับดูครับ สีเหลืองนี่แหกไปเยอะนะครับ อยู่ตรงกลางฮะเพราะเขามาเจาะฝั่งนี้ไม่เข้าครับ อุ้ย Battle Fortress มา เอาละสิ ดูครับว่ายังไง มันไปยึดบ้านคืนหรือเปล่าครับ นี่ครับ ไม่น่าจะไปได้นะครับ ไม่น่าจะไปได้นะครับ อุ้ยข้างล่างครับ สีม่วงมาเอารถมาตรงไหนตรงนี้ครับเนี่ย ตรงกลาง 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 เหลือแต่กระดูก เดี๋ยวดู เนี่ยครับ ลบกันตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มีมิลาดอยู่ด้านบนมาช่วยยิงครับ โอ้ได้เปรียบสุดๆ แล้วเดี๋ยวมิลาดมาช่วยครับ โอ้แล้วสีเหลืองมาเลยครับ สีเหลืองว่าไง เนี่ยครับ ปล่อยหมา ปล่อยคนลงมาเพื่ออะไรครับเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย โอ้เอาคนมายืนยิงแบบนี้แหละฮะ โอ้ ทำได้ดีครับ ทำได้ดี โดนรถถังเหยียบหมดครับ เนี่ยครับ เหยียบหมดหรือเปล่า เหยียบหมด อุ้ย แหกเฉย อุ้ย เกินคุ้มครับ ชุดนี้ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยครับ เกินคุ้ม แล้วข้างล่างว่าไง โอ้ย อยู่รีบมาบุก ดูดพลังงาน โอ้ยไม่ไหวครับแบบนี้ แหกแน่ครับ ดูครับ แล้วแมกเนตมายิงแบบนี้ครับ แคนนอนร่วงไปแล้วหนึ่งครับ นี่ครับ ดูครับ โดนยกครับ โดนยกครับ แหกหรือเปล่า แหกหรือเปล่า สะกดจิตด้วยลงไป วุ้ง เรียบร้อยแบบนี้ โอ้ได้รถ Battle Fortress ฟรีครับ โอ้อย่างดุครับเนี่ยดู เนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยครับ โอ้ ครับ yuri เลยครับ แล้วยังไงต่อครับ แหกอยู่ดี แหกอยู่ดีครับ เนี่ยครับเป็นซึมมามิลาดมา คงต้องยอมครับ น้องโป๊ปานี่เขาไม่ได้ชื่อว่าแฟลกแทงนะ ผมไปดูนะ ไม่ได้ชื่อว่าแฟลกแทงนะ ชื่อว่าแฟลก อะไรนะ แฟลกแท็ก แฟลกแทร็กนะครับ ผมเข้าใจว่าชื่อว่าแฟลกแทงนะครับ แล้วป้อมคือแฟลกแทนนอนไม่ใช่แฟลกแทร็กนะ ติดตามการต่อต้านอากาศยานนะครับแฟลกแทร็กครับ ลาดตระเวนสิ ลาดตระเวนอากาศยานครับ เนี่ยครับดูครับล่วงครับ โอ้ยไม่ไหวครับเกมนี้ โดนไปเยอะ อู้เดือดจริงครับ ใส่กันยับ แล้วดูครับโอ้ถือว่าคุณสไปเดอร์เอ็กนี่ทำได้ดีจริงครับ เนี่ยฮะ คุณสไปเดอร์เอ็กถ้ามีเวลาต้องมาลงชื่อนะครับ Free for All นะฮะ Champ of the Week นะฮะ week นี้แจกแว่นนะครับ week หน้าแจกแว่น Champ of the Month แจก เขาเรียกนะ EarPod หูฟังบลูทูธนะครับ EarPod นะครับถ้าสนใจก็มานะครับตอนนี้ได้สปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ป๋อง นะครับ เดี๋ยวพี่ป๋องนี่จะเอาเสื้อลิเวอร์พูลนะครับเสื้อแชมป์มาแจกด้วยนะครับ มูลค่าน่าจะ 2-3 พันนะครับเสื้อแชมป์นะครับ แกจะเอาเสื้อมาแจกด้วยครับ สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนี่เตรียมตัวเลยนะฮะ เสื้อยุคแชมป์เลยนะครับต้องเก็บไว้ครับเพราะว่า30 ปีมีครั้งหนึ่งครับเสื้อแชมป์ครับ กว่าจะได้แชมป์นี่สงสัย ก็ต้องรออีก30 ปีข้างหน้านะจากวันนี้ไปนะครับ หรือเปล่านะฮะหยอกนะฮะหยอกหยอกหยอกแฟนลิเวอร์พูลนะครับ แต่เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะฮะ 30 ปีมีครั้งครับโอ้ไม่ธรรมดา เรียบร้อยครับจบครับ แน่นอนครับพี่ขุนครับ 160,000 คะแนนนะฮะคุณสไปเดอร์เอ็กซ์ 120,000 คะแนนคุณฮาร์เปอร์ 47,000 คะแนนคุณโรเล็กซ์ 31,000 คะแนนนะฮะคุณฟันดี้ไซส์ 27,000 คะแนนคุณทอมเจอรี่ 15,000 คะแนน